สวัสดีพี่น้องเฮาตอนแลงๆวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปดจ้า
มันว่างอยู่ที่ดินหรอบอก
พอยังใส่ว่าหอมทุเรียนว่าสันทุเรียนรุ่นสองเฮากลับมาอยู่บ้านได้สองคืนแล้วจ้ะสองคืนนี่นอนแบบ
อย่าลืมใส่หัวกันนะ
เงียบๆบ่ได้ยินเสียงหยังดอกพี่น้องเสียงปืนนั่นล่ะระวังหน่วยเทิงๆเด้อมันสิหลุดใส่หัวได้พูนอยู่เทิงๆสูงกว่าหมู่พุ่น
เมื่อนั้นว่ามันรุ่น
แจนี่สองหน่วยหล่นสุกหล่นพี่น้องแต่ว่ามันหอมพอยังใส่แล้วเลยขึ้นเบิ่งพอตัดลงมาบ่มแล้วอืม
เฮ้ยมันบนแน่นอนมือมัน
มันก็แก่แล้วเนาะมาบ่มเอาตัวมันจังสิได้กินกรอบนอกนุ่มใน
ตุน ตอนนี้วันที่สิบห้า
สุกคาต้นน่ะมันเละอยากเละเนื้อครีมมี่แต่ว่าแซ่บแซ่บเวียนไปเวียนมาตกเด้อ <laughs> ตกเด้อ
เอาตัวนี้นี่อีหลี เคาะปอกปอก
แน่หลานก็ได้บอกให้เฝ้าหน้าบ้านก็มาส่องพ่อวออยู่ไปไปเฝ้าหน้าบ้านลูกคนสิลักของ
ลุกลุก ลุดเปาะเลย
เอาหลานมาอยู่นำเวลาอพยพไปมากก็จังสิง่ายดึงกันขึ้นรถเลยจ้ะ
แล้วหลับกระสอบมาครับ
อุ้ยมาสิหับแนวใดล่ะ
เอาแต่ครับคือบ้านคือเมืองเขาหับ
ต้องใส่กระตาแล้วเดี๋ยวไปเอากระตาก่อน
เนาะ
<laughs> คำพี่น้องมันหย่อนแสงใส่กระตาลงมาเอาจับดีๆเด้อใส่ใส่สุกคาต้นอีกแล้ว
เนาะ ตัวนี้แข็งอยู่เคาะมันก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลืออยู่แปดเก้าหน่วย
เป็น
ทุเรียน <laughs> ทุเรียนอพยพ <laughs>
แต่เบิ่งยามเช้ามันเขียวแห้งแต่ว่าเลาะเบิ่งทุกมื้อ
อุ้ยหอมแห้งหอมสุกคาต้นทุเรียนอันที่ปลูกในเขตน้ำยืนเฮานี่มันมันกินบ่แห้งเด้พี่น้อง
ทุเรียนมันกินบ่พร้อมกัน รุ่นสองมันเป็นกระจัดกระจาย
รุ่นสองสุกคาต้น อืมอืมอืมกินหน่อยเดียวพี่น้องก็กินได้บ่หลายดอกมันออกฮ้อน กินทุเรียนยามใดออกฮ้อนหูดังยามนั้นเอาโลดมันฮ้อนใน ไปใส่แล้วก็กินบ่หลายคือกัน กินได้ผู้ละผู้มันหลายคนผู้ละบ่แม่นผู้แม่ล่ะผู้ละผู้หนึ่งกินสองคน ออกไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ไส้ บ่ได้ ขายพ่อหน่วย แต่กินก็เอาทุเรียนหลังบ้าน ว้าย <laughs> ไปให้ร้านกิน <laughs>
ทุเรียน
ทุเรียนสิได้กินอีกแล้วไอเต้มาก่อนให้ไอเต้พา
สแล
พุ่นนะ กล้วยกระสุกพ่อห่อขนมห่อข้าวต้ม ไว้ใส่บาตรจ้ะพี่น้องครูบามาบิณฑบาต
แม่มันโลนเองหรือยังไง
หึ
โลนเองหรือยังไง
บ่บ่บ่มันบ่หล่นเองดอก ลุงขึ้นไปเบิ่งเบิ่งเสื้อผ้าห้าวของห้าวพี่น้องยังอยู่ในรถอยู่เด้จ้ะ
ยังอยู่ในรถ
เฮากลับมาตั้งแต่วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งมื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะยามมื้อแลง ก็เตรียมไว้คือเก่ามันละเวลา ตึมต่ำมาเฮาก็จั่งไปง่าย บรรยากาศยามแลง รถพ่วงก็แล่น เสียงดังก็บ่ค่อยได้ยินปานใดดอกบัดนี้ บ่ก็บ่อยากให้ได้ยินดอกพี่น้องบ่อยากได้ยินเลยล่ะมันหลอน ขนาดผู้ชายเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นย้านอยู่ พวกอ้ายพวกละลุง เฮาเป็นผู้หญิงนี่โอ้ยมันตกใจมันสั่นสั่นบ่เซา มันหลอน เมื่อคืนท่านว่าเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นอีเมิงนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นแม่ต้อยแม่ต้อยมาเบิ่ง โดนเพิ่นว่าโดนโดนแม่ต้อย <laughs> ตาลีโตนเทิงอยากหัวเทิงตาลีโตนพี่น้องเพิ่นเสพข่าวเพิ่นเบิ่งข่าว ได้ยินผู้ใหญ่เว้ากันนะว่าโดรนมาบิน ขึ้นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้า หรือวันที่ยี่สิบแปดพี่น้องที่ออกโดรนออกมาหลายๆก็จำบ่ได้เนาะ เสพข่าวติดตามข่าวหลาย พ่อใหญ่ไส้ก็ได้นำโดรนอยู่ ในหมู่บ้านเฮาบ่แม่นเห็นหลายโตอยู่บ่ โดรนทางเขาพุ่นล่ะ โดรนจักโตพ่อใหญ่ไส้มื้อนั้น
หือ
โดรนมันมาบินหวะ
มันหลายตัวเด้มันทั่วเกือบทั่วน้ำยืนเด้มื้อน่ะ
บ่โอ้ย
เฮาไล่อยู่ทางพี่อยู่ทางวัดบูทางน้ำน้ำยืนกับพ่อคือกัน
บ่ กระจายเลยเนาะ ว่าอยู่ไปฮอดในเมืองทางพู้นกองบินยี่สิบเอ็ดพู้น จากน้ำยืนหน้าบ้านเข้าไปนี่เป็นร้อยโลได้พี่น้องไปกองบิน
ว่าหยังดอกลืมมื้อนั้นพากันไล่ยิงแทนที่สิลี
เฮ้ยสร้างเปลี่ยนเจ้าของมือเป่าเนาะ
มึงเป่าจังใดมีกระบองอยู่เด้
ไต่หม้อแบต บ่ไต่หม้อแบตนำโดน <laughs> อะขึ้นมาพาเลยอยู่บ่
ไม่ใช่เราบอกเขามีปืน
<laughs>
นายออกมานายสั่งยิงนะโอ้ยยิงนะ
อืม ย้านอยู่แต่ก็ต้องเข้มแข็ง
เวลามันฟาดเลย
ศูนย์อพยพเพิ่น
เฮ้ยช่วยมันเหรอ
ตั้งฮอดวันที่เจ็ดจ้ะแต่ว่าเรามาก่อน
แค่เด็กน้อยสองพญานั่นเจ็บ
จักพี่เด้พ่อใหญ่ไสเอามีดเอาถาดมาปาดถาลูกเลย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำแหน่ ทุเรียนสงคราม <laughs> ทุเรียน
พัน พันสุข้า
อพยพปานใดก็ยังกลับมากินทุเรียนอยู่พี่น้องว่ายายต้อยห่วงแต่ทุเรียน กะมันมิดเสียงเราก็ขึ้นฮอดบ้านเราก็ลอยมา <laughs> เสียงดังเข้าก็แล่นหนีพี่น้องเอ้ย
ตื่นเช้าไปไปเบิ่งคอดเบิ่ง
อืม เทิงย้านเทิงคิดฮอดผู้อยู่บ้านพ่อใหญ่ไชเลาบ่ไป เลาอยู่ลาดตระเวนช่วย กันผู้ชายคันไปเบิดก็ของอิหยังก็นำหมู่บ้านก็โจรมาหลาย คนบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็มาพี่น้อง ต้องระวังช่วยกัน แต่ว่าเขาสั่งให้ออกเบิดซุคนก็ไปเบิดคือเก่าล่ะเนาะ <laughs> มันมีอยู่
อืมเขาสั่งนั่นอีหลีค่อยไป
จ้ะ มีช่วงได้ออกจากบ้านเบิดซุคนก็มีก็ไปอยู่คือเก่า มีดยาวลูกเด้เพิ่น
พอดี
หลานนี่ให้อยู่นำตลอดเลยเพราะว่าเวลาไปมามันจะง่ายอุ้มเอาขึ้นรถเลย
โอ้ถือเนี่ย
อืม
ถือเนี่ยนี่ ในมันไปทั่วแหม
บ่
หน่วยนี่ติ
โอ้ยบาดมือเจ้าของซะเนาะ
ไปทั่วอีหลี
อืม
มันบ่อยู่ ตามล็อกตาม
เนื้อสุกแห้งๆนี่ดากแตกจั่งซี้หน่วยสุกแห้งดากแตกเห็นเขา
เขากินเอาเด้อ
อ้าออกเลย เออ อือมันสุกแห้งโอ้ย สุกแห้งลูกก็แซ่บคือเก่าว่ามักกรอบนอกนุ่มในก็
ห่วย เอามื้อนั้นลูกเอาไว้ให้มันคือกรอบเสย
แซ่บคือเก่า กรอบในหนึ่งบ่
เออ นี่มันบ่เละเลยดิข้างหลังมันนั่นอยู่
อืม ในกล่องสีอาจสิซีดเด้อพี่น้องแต่ว่า อันนี้ มันฝนบ่ตกจักมื้อตั้งแต่มื้อกลับมาบ้าน สาม มาสามสิบ
มันตกแห้งอยู่เด้หม้องนี้
หนึ่ง บ่ บ่ตกสองมื้อเนาะ สามเอ็ดกับวันที่หนึ่งมื้อนี้ล่ะ ฝนบ่ตกเนื้อมันก็เหลือง ว้าว อืม ชิมแหน่
เบิดอยู่หั่นความแซ่บ
อืม เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน หน่วยที่บ่ใหญ่แรงมันมันเปลือกบางเนาะพ่อใหญ่ไสเนาะ
ว่ารุ่นนี้มันเบิ่งหนามันก็หู
เนาะรุ่นนี้
อืม
เปลือกบางเลยอืม
อืมชิมเถอะ อืม
แซ่บอืมมาเด้อพี่น้องมากิน
มาเด้อควรเอ้ย
อืม
บ่ออกแงะบ่ออก บ่ได้ใส่ถุงมือเลย
อืม
เอาไว้เออ ช่วยช่วยกันได้ไหม
<laughs> ใครแน่แต่ท่านว่าอันเหม็นทุเรียนเนาะ บ่กินทุเรียนเนาะแม่นอยู่บ่
ท่านว่าบ่ฮู้กินทุเรียน
แม่นบ่
ไอ้ ไอ้ได้ดี
<laughs>
โอ้ยคือหอมแต่ไกลแท้เนาะ
เออ ทุเรียนสุกคาขวนอีกแล้วนาง <laughs>
ใครอยู่ต้นไม้ท่านนี่เนาะ
เออยังว่า อันไปอยู่ไสล่ะนาง
อยู่เป็นเป็น
เออ
อยู่น้ำพี่น้องเลยนะ
เอาหยัง
สาวไฟแซ่บ
ไปแม่ขายให้แม่นางเร็วๆไปแซกหูขายอยู่ มามื้อใดล่ะนาง
มาวังวันที่สามสิบนี่ล่ะ
โอ้ยมาพร้อมกัน
อันน้ำแข็งนั่นสิบบาท
น้ำแข็งไปตักน้ำแข็งอ้วนสี่ถ้วย เออสี่ถ้วย แม่ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเฮาเบิ่งก่อน เนื้อทุเรียน โอ้บ่ได้สั่งเบิ่งเนาะพ่อใหญ่ใส่หน่วยนี่จักโลเนาะลืม แต่ว่าสุกค่ะ <laughs> ต้นนี่แซ่บหอม
หอมแต่หวานหวานมันแห้ง
มัก หวาน อีกเครื่องอีกเครื่องอีกเครื่องเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมา
สำ สำหรับผู้มักเนื้อ
สิถ่ายอย่าฟ้าวขวมลงเด้อ
เนื้อครีมเนี่ย
เดี๋ยวเอามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคาบเปลือกมันนำแน่
ที่จริงที่จริงมันแซ่บก็แบบกรอบนอกนุ่มในแต่ความหวานมัน
เงียงเงียงขึ้นแหน่พ่อใหญ่ไส้ให้ถ่ายนะเงียง มาทางนี้
อะไรคือเงี่ยง
เอาค่ะค่ะ
งามเอาคักๆ <laughs> เพื่อสิได้กินถ่ายว่าซั่นเอ้า
เอ้าให้มันเข้าใจนี่แม่เงี่ยงอะไรเงี่ยง
เออ โอ้ยภาษาคนชายแดนก็แนวนี้ล่ะ <laughs> เออ ใครอยู่เฮาเทวดาบ่ส่งเฮามาฟังนี่เนาะเพิ่นบ่ส่งเฮาข้ามภูไปฟังนั่น <laughs> ใกล้ๆกันหนึ่งไดเนาะ
เอากระตาไม่ใช่
เออโอ้ย
เออ
โชคดีแฮงที่ได้เกิดเป็นคนไทย อืมผู้นี่ล่ะสิคักแน่
กันมัน กันมันติดก็หากินโลดอ้วน
กลับมาบ้านก็ถามข่าวกันพี่น้องไปอยู่ไสมาไสลางเทื่อโอ้ยเดี๋ยวให้ถ่ายอีกได้เด้อพ่อใหญ่บาดมือเจ้าของละบาดนี้บาดอยู่บ่
โอ้ย บ่มันโหลน
บ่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 เออนี่ล่ะมุมนี่ล่ะ เอาสั้นขึ้น โอเค
แล้วคือได้หลายแท้หน่วยนี่
นั่นโอ้ได้หลายแห้งไหม นี่
เอาเก็บใส่ครับเก็บเก็บใส่ครับ
รุ่นแรกเราบ่ต้องเอา เฮารุ่นสองมันจังได้เนื้อหลาย
ดีก็รุ่นแรกเนาะ
เออรุ่นแรกอันหน่วยบักย้ายมันได้พี่น้องได้เนื้อหน่อยๆอืมเปลือกหนา
รุ่นแรกมันหนาเปลือกหนากว่านี้
โอ้ปีหน้าแฮ่งใส่เปลือกบางกว่านี้ อ้าวสุดยอดจ้ามาเด้อกินนำกันพี่น้อง
เก็บใส่เก็บใส่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ธันวามาวิน